ในช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 ท้องฟ้าทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์กลายเป็นสีเหลืองขุ่น ถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นทรายจากทะเลทรายซาฮารา ซึ่งอยู่ในเขตประเทศมอริเตเนีย มาลี และแอลจีเรีย ในทวีปแอฟริกา ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Sahara Dust Incursion หรือการโจมตีของฝุ่นซาฮารา เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพความกดอากาศ ในเว็บไซต์ Meteo Swiss ระบุว่าอนุภาคทรายขนาดเล็กใช้เวลา 2 วันถึง 1 สัปดาห์ในการเดินทางข้ามทวีปจากทวีปแอฟริกามาถึงยอดเขายุงฟราวยอร์กในประเทศสวิตเซอร์แลนด์
วันนี้ฝนตก น้ำฝนชะเอาทรายที่ปลิวมาจากทะเลทรายซาฮารามากองอยู่มุมโต๊ะ นี่ มันเหมือน ขี้โคลนดินแดงนะลื่นๆ แล้วละเอียดมากเลยจับไปไม่รู้สึกเลยว่ามันหยาบๆ